วิธีการใช้ โรตารี่เก็บมุมนานะครับ ให้เข้าเกียร์สองเกียร์สองโลนะครับ รอบอยู่ที่ห้า ร้อยสี่สิบครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ เก็บรอบแรกเพิ่ง เก็บทาง ด้านขวาก่อนนะครับ นี่ครับ รอบที่ห้าร้อยสี่สิบ เกียร์สองโลนะครับ จำไว้นะครับเป็นรอบเกียร์สองโล วางโรตารี่ลงครับ ปั้นออกไป สองโลนี่จะเบาจะซ่า นะครับ นะครับจะเก็บแบบนี้ครับ สักระยะหนึ่งกับพ่อครับ แล้วก็ปั้นปกติครับ